วิธีหยุดปวดหยุดการอักเสบในภาวะผู้มีมดลูกโตมดลูกหย่อนเนื้องอกมดลูกซีสต์รังไข่ต้องทำอย่างไรในคลิปนี้มีคำตอบให้ท่านครับ จาก ที่ผมได้พูดไว้ใน EP ที่1นะครับสาเหตุของ ตัวการสำคัญที่ไปเร่งการอักเสบในร่างกายของเราที่ทำให้เราเกิดการปวดเกิดการหน่วงเกิดการอักเสบในร่างกายของคุณผู้หญิงของเราในระบบภายในผู้หญิงของเรานะครับก็คืออาหารแสลงนั่นเอง นะครับอาหารแสลงนั้นมีเยอะแยะมากมายเลยเราทานเข้าไปแม้แต่คำเดียวนะครับทานเข้าไปแม้แต่คำเดียวมันเอาเรื่องทำให้ร่างกายนี้เอาเรื่องเลยปวดหน่วงขึ้นมาทันทีเลยอาหารแสลงก็อย่างเช่นนะครับปลาร้าปลาเจ้าผักดองหน่อไม้ผลไม้ดองอาหารทะเลเครื่องในไข่เห็ดเป็นต้นนะครับอาหารแสลงมีเยอะแยะเลยแต่สิ่งที่ทุกท่านขอให้จำก็คือจำแค่สิ่งที่เราทานได้ก็พอสิ่งที่เราทานได้ก็คือ หมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองชนิดหลอดสีขาวหมูก็ขอให้เป็น หมูเป็นเนื้อหมูหมูสันในหมูเนื้อแดงนะครับอย่าเอาหมูติดมันเยอะๆนะครับโรคของเราไม่ชอบน้ำมัน นะโปรตีนตรงนี้นะครับโปรตีนที่ผมพูดมานี้ให้ทานในสัดส่วน 60-70% ส่วนผักล่ะคุณหมอผักที่เราทานได้คือผักกาดขาวผักคะน้าผักกวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วฝักยาวผักชีนะครับเราทานในสัดส่วน 30-40% ส่วนเครื่องปรุงล่ะคุณหมอปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองผลไม้ล่ะผลไม้ที่เราทานได้เลยก็คือแอปเปิลกับฝรั่งนะครับอาหารที่ผมไม่ได้พูดถึงเหล่านี้ที่นอกเหนือจากนี้ก็คือมันแสลงนะครับคำเดียวก็อย่าเอาเข้าปากเราเลยกับข้าวทุกอย่างเราต้องทำเองอย่าไปซื้อเขาถ้าซื้อเขาเราไม่รอดจากอาหารแสลงแน่นอนนะครับแล้วข้าวล่ะคุณหมอข้าวขอให้เราทานน้อยๆถ้าเป็นคนไข้ Mor-A Mor-A ก็จะให้ทานแค่2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องนอกนั้นก็ทาน เน้นทานกับข้าวเป็นหลักเลยนะทำแค่นี้นะครับอาการปวดอาการอักเสบของท่านจะดีขึ้นแบบวันต่อวันแน่นอนแล้วก็พอเรามีเวลาเราออกกำลังกายได้นะครับเรามีแรงก็ค่อยๆออกกำลังกายไปนะครับทำแบบนี้ทำแค่นี้ การปวดการอักเสบของท่านดีขึ้นแบบวันต่อวันแน่นอนลองเอาไปทำกันนะครับ